ช่วงเส้นทางชีวิตมุสลิมตอน,นกินดีมีคุณค่าสนับสนุนโดยน,น้ำมันพืชมรกอัสลามุอะัยกุมวะราฮมาตุลลอฮ์วะบเระกาตุพบกันอีกเช่นเคยนะคะท่านผู้ชมในช่วงของสารคดีกินดีมีคุณค่าค่ะ ท่านผู้ชมคะท่านศาสนาูตมุฮัมมัดสลลัลหหัวไลยวะสลัมได้บอกให้เราทราบว่ามนุษย์นั้นสามารถที่จะทานอาหารไม่กี่คำก็เพียงพอที่จะทำให้ร่างกายมีชีวิตอยู่ได้โดยไม่ทำให้ร่างกายอ่อนแอด้วยนะคะหากต้องการมากกว่านั้นก็ให้รับประทานแค่หนึ่งในสของกระเพาะอาหารส่วนที่เว้นไว้สำหรับหนึ่งในสามนั่นก็คือน้ำและอีกหนึ่งส่วนที่เหลือก็คือลมหายใจ วิธีนี้ก็จะได้ประโยชน์สูงสุดกับร่างกายค่ะกินดีมีคุณค่าวันนี้เป็นเรื่องอะไรขอชนู้ชมติดตามชมกันนะคะรและพวกเจ้าจงบริโภคสิ่งอนุมัติที่ดีๆ จากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงให้เป็นปัจจัยยังชีพแก่พวกเจ้าและพึงยำเกรงอัลลอฮ์ผู้ซึ่งพวกเจ้าศรัทธาต่อพระองค์เถิดกินแบบ <Bism illah S 1> นบีสุขภาพดีตลอดไปทุกมื้อของท่านศาสนาทุตนมุมหมัดท่านเริ่มต้นด้วยคำว่าบิสมิลลาห์ เป็นการเชื่อมโยงจิตใจเข้าหาพระผู้เป็นเจ้าและเป็นการตั้งสติก่อนที่อาหารจะเข้าสู่ร่างกายวิทยาศาสตร์ปัจจุบันพบว่าการตั้งเจตนาก่อนรับประทานอาหารช่วยลดความเครียดของระบบประสาทลดการกินเกินและทำให้ร่างกายย่อยได้ดีขึ้นเพราะสมองอยู่ในภาวะสงบไม่เร่งรีบสิ่งที่ท่านกินแบบนบีสุขภาพดีตลอดการท่านได้ปฏิบัติมา,มามากกว่า1,400ปี คือสิ่งที่ทุกวันนี้เรียกว่าการกินด้วยสติวินัยและความขอบคุณท่านศาสนาทูตมุฮัมหมัดกล่าวว่าลูกหลานอาดัมไม่เคยเติมภาชนะใดที่เลวร้ายไปกว่าท้องของเขาให้หนึ่งในสามสำหรับอาหารหนึ่งในสามสำหรับน้ำและหนึ่งในสามสำหรับลมหายใจวันนี้วงการแพทย์เรียกหลักการนี้ว่ากฎหนึ่งส่วนสคือ การกินแบบไม่อิ่มเกิน70%งานวิจัยชี้ว่าการไม่กินจนแน่นช่วยลดโรคอ้วนลดเบาหวานลดความดันและยืดอายุเซลล์ได้ด้วยหลายประเทศยังนำแนวคิดนี้ไปใช้เช่นโอกินาว่าไดเอทที่ลดปริมาณอาหารก่อนอิ่ม20%ซึ่งผลลัพธ์ก็คืออายุที่ยืนยาวและสุขภาพที่ดีขึ้นและนี่คือหลักสุนนะ จึงกลายเป็นหลักโภชนาการสากลจากบันทึกซุนนะหรือแบบปฏิบัติของท่านศาสนาทูตเราพบว่าท่านศาสนาทูตมูหมัดกินอาหารด้วยความเรียบร้อยไม่รีบร้อนและเคี้ยวอาหารจนละเอียดวันนี้นักวิจัยพบว่าการกินอย่างช้าๆช่วยให้ฮอร์โมนความอิ่มทำงานได้ทันลดการกินมากเกินจําเป็นและลดปัญหากรดไหลย้อนอาหารไม่ย่อย การเคี้ยวละเอียดยังช่วยให้ลำไส้ดูดซึมสารอาหารได้เต็มประสิทธิภาพและปกป้องกระเพาะอาหารจากการทำงานหนักสิ่งที่ดูเหมือนเรื่องเล็กแต่เป็นกุญแจสำคัญของสุขภาพที่ดีในทุกยุคทุกสมัยท่านศาสนาทุมนุมัดให้ความสำคัญมากกับความสะอาดท่านจะล้างมือก่อนและหลังอาหารท่านจะปิดภาชนะปิดน้ำดื่มให้มิดชิดและหลีกเลี่ยงอาหารที่ปนเปื้อน งานวิจัยปัจจุบันยืนยันว่าการล้างมืออย่างถูกว,วิธีจะช่วยลดโรคระบบทางเดินอาหารได้ถึง40%และลดเชื้อโรคที่ทำให้เกิดอาการอาหารเป็นพิษนี่คือสุนนะที่ช่วยมนุษยชาติรอดจากโรคหลายชนิดตั้งแต่ยุคที่ยังไม่มีวิทยาศาสตร์จนถึงยุคที่โลกเต็มไปด้วยเชื้อโรคชนิดใหม่ๆอาหารที่ท่านศาสนาทูตรัประทานส่วนใหญ่คืออาหารที่ใกล้เคียงธรรมชาติมากที่สุด อย่างเช่นอินทผลัมจะมีไฟเบอร์สูงบำรุงหัวใจส่วนนมเป็นแหล่งโปรโตีนและแคลเซียมธรรมชาติน้ำผึ้งที่ถูกกล่าวในอัลกุรอานว่าเป็นยาร,รักษาโรคและวันนี้วิทยาศาสตร์ก็ยืนยันว่าในน้ำผึ้งมีสารฆ่าเชื้อและต้านอักเสบระดับสูงท่านศาสนาทูตมูมัดยังชอบอาหารตามฤดูกาลซึ่งปัจจุบันถือเป็นหลักโภชนาการที่ดีที่สุด เพราะอาหารตามฤดูกาลมีสารอาหารสมบูรณ์ที่สุดและปลอดสารสะสมมากกว่าอาหารนอกฤดูกาลนี่คือเหตุผลที่ท่านศาสนาทูตมุหมัดเลือกอาหารธรรมชาติซึ่งกลายเป็นพื้นฐานของอาหารสุขภาพยุคใหม่บทเรียนสุดท้ายคือการรู้จักพอท่านศาสนาทูตจะหยุดกินก่อนอิ่มเสมอและกล่าวอัลฮัมดุลิลละหลังอาหารทุกครั้ง การหยุดก่อนอิ่ม20%ทําให้กระเพาะไม่ขยายลดความเสี่ยงโรคเมตาบอลิซึมและทําให้เรารักษาน้ําหนักได้ยั่งยืนส่วนคาว่าอัลฮัมดุลิละเป็นการเติมเต็มหัวใจด้วยความสํานึกบุญคุณและความสงบงานวิจัยพบว่าความรู้สึกขอบคุณช่วยลดฮอร์โมนความเครียดและทําให้คุณภาพการย่อยอาหารดีขึ้นจริงนี่คือความงดงามของซุนนะทั้งร่างกายและหัวใจ ต่างได้้รรรัับปะโยชนน์พอมกท่านผู้ชมคะท่านศาสนาทูตหมูมัดสล,ลลอหัวไหลหัวสลัมท่านได้สั่งให้ประชาชตาิของท่านรับประทานอาหารค่ำแม้เพียงเล็กน้อยมีฮะดิษที่กล่าวถึงเรื่องของการละทิ้งอาหารมื้อค่ำว่าเป็นสิ่งต้องห้ามรายงานโดยติสมิเซียในหนังสืออัญญเมและหนังสือสุนันของอิมมิมายะ แล้วก็มีคำกล่าวจากท่านอบูนอิมว่าท่านศาสนาทูตม,มุมมสลลลฮิวลมท่านไม่ให้นอนทันทีหลังรับประทานอาหารและยังบอกอีกว่าเป็นอันตรายต่อหัวใจทำให้หัวใจทำงานหนะักด้วยเหตุนี้นะคะท่านผู้ชมแพทย์ปัจจุบันจึงมักจะให้เดินเล็กน้อยหลังรับประทานอาหารขําสักร้อยก้าวก็ยังดีส่วนแพทย์มุสลิมก็แนะนำให้ละหมาด หลังจากทานอาหารค่ำเพื่อให้อาหารเข้าไปส่วนที่ลึกที่สุดของกระเพาะแล้วก็ทำให้ย่อยง่ายขึ้นแถมยังส่งผลดีต่อสุขภาพอีกด้วยนะคะสัปดาห์หน้านะคะยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจกับช่วงกินดีมีคุณค่าอย่าลืมติดตามชมกันนะคะเดี๋ยวเราพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันสักครู่หนึ่งวันนี้ช่วงครูฮาลานนะคะมีร้านอาหารอร่อยๆมาฝากค่ะ